สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เปิดฤดูกาลทีมงานต้นไทยเจริญพี่น้อง kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ประเดิมงานเอ้ได้ ถือว่าประเดิมงานเลยพี่น้อง ปลายปี อ่า สองห้าหกเจ็ดหรือว่าเดือนธันวา อิสุเดกาครับตั้งรับ อ๋อ โอ้ยดินดำพี่น้อง ดินดำดีมากเลย มียุบไหม นี่ครับ ลอกนาพี่น้อง โอ้ดินดำอยู่ใกล้ๆ อ่า เขาพนมรุ้งครับ ซีรีส์ห้าร้อยตั้งรับมาละ หกพันชั่วโมงพี่น้อง โอ้ <laughs> โอ้โห kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด เปิดฤดูกาล ลุยงานครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ ลอกนาขั้นเทพต้นไทยเจริญ แกะป้ายแดงได้ หกพัน ชั่วโมง ปุงกียังไม่เคยขยับน็อตครับ หรือว่าบูทสลักยังไม่เคยเปลี่ยน เออ ฝีมือจริงครับ สี่ เจ เจ เค ห้า วี เนปเจสโก โอ้ย ดินทำไมดินมันงามเลยพี่น้องเอ้ย ดินดำสวยครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร สำหรับปุงกีของเขา อ่าที่จริงเปิดฤดูกาลได้สองวันครับเมื่อวานได้ร้อยกว่าเที่ยว <laughs> ต้นไทยเจริญครับยังขับเองยังโสดนะยังโสด คนขับยังโสดอยู่ ใครที่รู้ตัวว่าขาสวยๆมาเลยครับมักหลายเพิ่นว่า ว่าซานนะอ้าว ไม่กล้าครับไม่กล้า เดี๋ยวดูผลงานเขา โอ้ไม่มีดังน้อง หกพัน ชั่วโมงครับ สี่ เจ เจ เอ่อแปดสิบเก้า พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที โอ้เมื่อวานนี่ลอกได้วิ่งหนึ่ง สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลกรัมครับน้ำหนักปฏิบัติการ โอ้โซ่ยังเต็มอยู่เลย ป๊อด ยอมยอมยอม รถก็สี่ปีแล้วเนี่ย รถย่างเข้าสี่ปีนะ นี่ก็ ซีรีส์ห้าร้อยครับอูสงวนศักดิ์ส่วนใหญ่ เมื่อวานลอกนาครับเนี่ย ผลงานของเขา ลอกแค่คืบเดียวพี่น้องนี่ดู โอ้ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ไบเทคเจ็ดสิบเซน roller เจ็ด carrier สอง โอ้เอาทั้งฟางไปด้วยละงานนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับเป็นปุ๋ย ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี เก่งนิรภัยครับ อ่าถ้าดูอย่างนี้จะได้เห็นบั้นท้ายเขาด้วย ผมให้คะแนนเต็มสิบครับทีมงานต้นไทยเจริญดูแลรถดีมาก ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวครับหรือว่ารถขุด โดยเฉพาะรถขุดในคันนี้เนี่ย แต่ก่อนแกเล่นแต่คันเก่าแล้วกลับมาป้ายแดงเลยครับ ไม่เอาเยอะน้องไม่เอาเยอะว่าเอาปีละล้านพอว่าซานเพิ่นว่านะ ในวันที่ สตาร์ทงานแต่วันที่ห้าครับนะห้าธันวาหกธันวาวันนี้ ดินก็ไม่แพงน้องดิน สองร้อยประมาณสองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบพร้อมดัน นะครับแล้วแต่คุยกันเอา หลอดไฟหนึ่งสองสามสี่เอ๊หลอดไฟสี่หลอด <laughs> ทักทายทักทาย สาวๆขาสวยๆมาเลยนะพี่น้อง มีบ้านพร้อมที่ดินพร้อมรถ รถขุดรถดำรถเกี่ยวเออ หลายโพด แต่ว่าต้องผ่านป๋าชาติก่อนนะครับ <laughs> ป๋าชาติจะเจียระไนก่อน <laughs> แล้วก็ส่งให้ ต้นน้องต้นไทยเจริญนะพี่น้อง มันต้องผ่านการสัมภาษณ์ก่อนนะ จัดไป ขาดคนทำบัญชีครับ จริงผมรีวิว Kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม หรือว่า Mark สิบ นะตระกูลหรือว่า Mark สอง Mark สาม ครับ หรือว่า Super X โอ้เยอะ สีมินน้องสีมิน ค่าตัวก็ตอนนี้ถ้าเงินสดก็น่าจะ สามนิดๆนะครับสามนิดๆ ดูแลโดยอาริยะ Equipment แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ แน่ ดินก็จะออกเหนียวๆนะครับ แต่ดินดำโซนเขาพนมรุ้งพี่น้องนี่ดูเมื่อวาน โอ้ เมื่อวานจัดไปสองไร่นี่ดูผลงานครับเนี่ย โอ้ ฝีมือครับฝีมือ ฝีมือไม่ธรรมดา สำหรับ ต้นไทยเจริญครับ ดูแลรถดีมาก ตอนเย็นจะล้างทุกเย็นนะพี่น้อง ไม่อาบน้ำเจ้าของไม่อาบน้ำไม่เป็นไร แต่ว่ารถต้องสะอาดครับ อ่ะต้องแจม หกพันชั่วโมงเนี่ยยังไม่มีถลอกเลย สุดยอดครับเดี๋ยวพาไปดู ช่วงล่างเขาหน่อย เออ ดูหกพันชั่วโมงพี่น้อง สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย โซ่เต็มนะครับ อ๋อติโท เอวไม่มี เอวแห้งครับ สุดยอด ไม่มีถลอกเลย ปุกกี้แกก็พ่นสีเรื่อยแหละ แกน่าจะซื้อสีมาเก็บอยู่ สีปองจากอาริยะ อ๋อ แกจะขับนิ่มๆครับ ไม่รีบไม่ร้อนครับ ไม่กระชากไม่กระซวกนะครับ ไปเรื่อยๆเดินสายกลาง ประหยัดเชื้อเพลิงครับ ประหยัดแล้วก็ อะไรหาง่าย ศูนย์อาริยะก็จะมีนู่นแหละครับสามสิบสองสาขาทั่วประเทศ ไม่ธรรมดาครับ เออ สงสัยไฟท้ายไม่ ไม่มีไฟหรือเปล่า ดูอาจจะ เปลี่ยนครับนะ หรืออาจจะปิดไว้ อัตราเงินดงดาวก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ ออกรถได้พี่น้อง เดี๋ยวตามไปดูพอหมื่นชั่วโมงจะเป็นยังไง อันนี้ หกพัน ก็ถือว่าสุดยอดครับนะ <laughs> รถป้ายแดงยังยอมนะพี่น้อง อ๋อไม่กล้า ซีรีส์ห้าร้อยครับ อูสงวนศักดิ์ เก๋งนินนิรภัยนะครับหมายถึงว่าถ้าโดนอะไรทับหรือว่าจะจะแข็งแกร่งมาก ระบบ safety ดีครับนะ คนขับไม่เป็นไร แอร์เย็นเครื่องเสียงเพราะ โอ้ติดฟิล์มจะ ติดฟิล์มก็ยัง <laughs> มืดเดิมนะ ไม่แน่ใจว่าสี่สิบหรือหกสิบ แต่งรอครับแต่งรอ เชื้อเพลิงก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับน่าจะอยู่หมัด เอ้เป็นดินดำน้องดินดำ จะมีทรายด้วยครับ แถวนี้ทำนาสวยมาก เนี่ย ดูดิเวลาเก็บบิดตัวแต่ละทีนี่ค่อยๆครับนะ อูกีช่วยยก ซีมิน boom arm เชื่อมนอกเชื่อมใน เสริมด้วยแผ่นเหล็ก อ่าสามเฉกนี่ โอ้ดูครับ นี่แกขยับตัวนะ เดินนี่ ใช้เต่าเดินอย่างเดียวครับนะ <laughs> เดินไปงี้พี่น้องเนี่ย ไม่รีบไม่ร้อนครับ เอ๊ะ นี่ โอ้โห ไม่มีอีกแล้วครับ ดูแลรถดีมาก เจ็ดพันชั่วโมงเอ้ยหกพันชั่วโมงเนาะหกพันชั่วโมงโทษที แจ๋วมาก แกเดินงี้ครับเดินไงเนี่ยเดินช้าๆงี้แหละ <laughs> โซ่น่าจะ โซ่ดิ ไม่มีบูทไม่มีแตกเลย โซ่ สึกแค่ สองมิลได้พี่น้องเหลืออีกตั้ง สามสี่มิลนะครับ โอ้ยอมยอมอ่ะ หรือว่าให้คะแนนเต็มสิบเลยครับนะสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม กับทีมงานต้นไทยเจริญ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ